สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวไทยทิปทุกๆท่าน ก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้นะคะ แอดมินเคยสอนการหารายได้ ด้วยการใช้ AI วาดรูปแล้วเอาไปลงขายใน Adobe Stock กันไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ยังคงอยู่กันในเรื่องนี้นะคะ แต่แอดมินจะมาสอนวิธีอัปโหลดรูปแบบใหม่ คือก่อนหน้านี้นะคะ เวลาเราอัปโหลดเราจะต้องใส่ Generative AI ลังท้าย แล้วก็กรอกใบ พี อาร์ ด้วย แต่คราวนี้จะง่ายกว่านั้นค่ะ คือเราไม่ต้องกรอกใบ พี อาร์ แล้วก็ไม่ต้องใส่ Generative AI ลังท้ายแล้วด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการก็คือหลังจากที่เพื่อนๆอัปโหลดรูปภาพของเพื่อนๆกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะต้องมาใส่รายละเอียดกันนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่รูปภาพ ประเภทไฟล์นะคะ เลือกภาพประกอบหรือ Illustration นะคะ หมวดหมู่ก็เป็นหมวดหมู่ของรูปภาพที่เพื่อนๆทำมาได้เลยนะคะ แล้วก็จะต้องมาติ๊กตรงที่สร้างขึ้นโดยใช้เครื่องมือ AI Generative นะคะ ก็ติ๊กตรงนี้ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆมาติ๊กตรงที่บุคคลและทรัพย์สินต้องเป็นสิ่งสมมติตรงนี้อีกอันหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เลยค่ะใครที่ไม่ได้ใส่ชื่อก็ใส่ชื่อลงไปนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่ได้ใส่แท็กนะคะ ก็ใส่แท็กลงไปด้วย จากนั้นก็กดส่งไฟล์ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็กดส่ง ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ